Mai zboară în Panama, ce Panama mea. A, a, mai zboară în Panama. A, a.
เดี๋ยว นี่มันคืออะไรเนี่ย มุก description วะเนี่ย หรือ description F โฟ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่มันไม่ใช่วันที่หนึ่งเดือนเมษายนนี่หว่า แล้วนี่มันคืออะไรวะ เดี๋ยว แล้วกูมาดูคลิปได้ไงเนี่ย ดู ดูชื่อคลิปแบบ โดนท้าเป็นปานามา ท้าต่อใต้คลิป แล้วนี่คืออะไรวะ ท้าต่อคุณเชตา is พัมกราฟิก is d max channel zero graphic นี่คืออะไรวะ มันหมายความว่าไงวะโดนเต้นโดนท้าเต้นปานามา ท้าต่อ หมายความว่าไงวะ ผมอ่านออก แต่แปลความหมายไม่ได้ เดี๋ยว ผมคิดแบบ โดนท้าเต้นปานามา
Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama.
Silly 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 omelet มิลมิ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 ไลท์ดิสตัน
Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban.